สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้สันก็จะมีเรื่องมาเม้ามอยเนาะ เป็นเรื่องที่ผ่านมาตลอด 2 ปีที่ปิ๊กมาอยู่บ้านนะเจ้า กลับมาอยู่บ้านหลังจากที่อยู่กรุงเทพฯ มายาวนานเนาะ ก็รูปภาพวิดีโอมันอาจจะบ่เกี่ยวข้องหรือบ่สัมพันธ์กันกับการจะมาเล่าเม้ามอยในวันนี้นะเจ้า แรกเริ่มเดิมทีของเฮาที่เฮาตัดสินใจได้กลับมาอยู่ตี้บ้านก็คือว่า อายุเฮาก็ได้เพิ่มขึ้นมากขึ้นเนาะ แล้วเฮาอยากจะมีอะหยังตี้เป็นของตั๋วเก่าเนาะ เพราะว่าเฮาทำงานประจำ เฮาก็ได้รายได้ในส่วนของงานประจำอยู่แล้ว แต่เฮาคิดว่าถ้าหากว่าเฮาทุ่มทุนสร้างขนาดนี้เนาะ เฮาเยียะก๋านหื้อเปิ้นเต็มที่นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเฮากลับมาอยู่บ้านแล้ว เฮาเยียะก๋านของเฮาเต็มที่ 100% เนี่ย เฮาก็จะได้มากกว่านั้น อันนี้คือความคิดแรกที่กลับมาอยู่บ้าน หลังจากที่กลับมาอยู่แล้วนะคะ เสียงวิพากษ์วิจารณ์มันไม่เหมือนดังที่คิดนะคะ ก็มีคนนั้นว่าถามว่าปิ๊กเป็นหยังปิ๊กมา เป็นหยังกลับมา อยู่นู่นก็ดีอยู่แล้ว อยู่นี่ก็ดีอยู่แล้ว มาทำงานกะ มาทำนากะ มาทำเกษตรกะ อย่างนั้นอย่างนี้นะเจ้า เปิ้นก็มองเฮาในแง่ลบ บางคนเปิ้นก็เข้ามาตี้บ้านแล้วเปิ้นก็ว่า อู้ ทำไมถึงต้องกลับมาทำงานตี้บ้านเนาะ เพราะว่างานตี้บ้านมันเป็นงานหนัก งานที่ไม่ได้ใช้สมอง เอาละ เปิ้นอู้กำนี้ขึ้นมาละ เฮาก็เลยบ่อยากไปงานสังคมใดๆ เกิดขึ้นนะเจ้า ฉะนั้นแล้วเนี่ย งานสังคมในภายในหมู่บ้านเนี่ย 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ตั๋วข้าเจ้ากับแฟนแทบจะไม่ออกไปไหนเลย เพราะว่าทนเสียงคอมเมนต์บ่ได้นะเจ้า ถ้าเราไม่อยากได้ยินก็เท่ากับเราไม่ต้องออกไปไหนเนาะ ก็บ่มีหยังเกิดขึ้นนะคะ ก็หลังจากนั้นเฮาก็เริ่มต่อยอดจากธุรกิจตี้ทางบ้านเปิ้นมีอยู่แล้วนะคะ ต่อยอดเพิ่มขึ้นไปนะคะ ว่าเฮาสามารถเยียะหยังได้พ่อง เช่น การขายก้อน เปิดดอก แล้วก็ทำอื่นๆ มองลู่ทางว่ามันพอจะเป็นหยังไปได้พ่องเนี่ยเจ้า แล้วก็เยียะหยังได้พ่องนะเจ้า ตี้บ้านนี้เนาะ ก็ทำทุกวิถีทางนะคะ ระหว่างทางที่เฮาเดินมานั้นมันก็มีทั้งล้มลุกคลุกคลาน แล้วก็ดีบ้าง ไม่ดีบ้าง ปะปนกันไป แต่สุดท้ายแล้วเราก็ทำเต็มตี้แล้วเจ้า และเฮาสองคนก็ยังได้ทำธุรกิจของตี้บ้าน และยังเดินหน้าทำต่อไป ด้วยที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปเจ้า